สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูล Y ของอ่า Lemuen ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านแบบภาษาอังกฤษอาจจะเป็น Lemuen หรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกัน ถ้าเกิดใครทราบว่าชื่ออ่านยังไงก็บอกด้วยละกันนะ พอดีว่าตัวละครนี้ผม อ่า จะต้องใช้งานนะครับ ก็คือ อาจจะหลายๆคนอาจจะทราบแล้วก็ ช่องที่ผมติดตามเขาใช้ตัวนี้ ผมก็ หรือผมลอกการบ้านในการเล่นนั่นแหละ ผมก็จะหยิบตัวนี้ต้องหยิบตัวนี้มาใช้นะครับ ก็เลยมาปั้นก่อนปั้นเอาโมดูลก่อนนะครับ มาดูกันที่ความสามารถของโมดูลนะครับ โมดูล Y จะเพิ่ม stat ในส่วนของ Max เอช พี แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของ trait จะมีปรับเพิ่มถ้า ตัวศัตรูที่ ที่ตัว ละครโจมตีอยู่เนี่ย ยังไม่ตายนะครับ เราจะได้ค่า เอส พี เพิ่มหนึ่งหน่วยด้วยนะ ต่อมามาดูที่การอัปเกรดนะครับ การอัปเกรด ก็แน่นอนเพิ่มในส่วนของ stat นะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีขึ้นในส่วนของ Talent นะครับ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มจำนวนกระสุนด้วยนะครับ ของ skill ประเภทที่ใช้กระสุน ซึ่งก็เรียกว่า เรียกได้ว่าทุก skill แล้วมั้งของตัวละครนี้นะครับ เพิ่มจำนวนกระสุน ที่จะใช้ skill เพิ่มขึ้นบวกสองนะครับ จากเดิมที่มีแค่บวกหนึ่งนะ อีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสามเนี่ย ถ้ามีตัวละครประเภทลาเตลาโนที่ใช้ skill ประเภทกระสุนเหมือนกัน ตัวละครนั้นก็จะได้รับจำนวนกระสุนเพิ่มขึ้นหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ก็เหมาะจะไปจัดทีมที่เล่นกับ skill ยิงปืนนะครับ skill ที่ใช้กระสุนเป็น lord skill แทนนะ ก็จำนวนระยะเวลาที่ buff เนี่ยจากเดิมที่ต้องรอ ยี่สิบวิก็เหลือ สิบห้าวิด้วยก็ดีนะ อันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ก็ ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นสาย คิดว่าไม่ค่อยได้เล่นสายนะ แล้วยิ่งต้องเป็นลาเตลาโนด้วยนี่ ที่นึกออกก็น่าจะมีแค่ไอพี่เครียด X ชื่ออะไร X เซียมปะ ที่ใช้ปืนลูกซองนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่อัพแล้วกัน ผมใช้แค่เลเวลหนึ่งไปก่อนนะ ต่อมานะครับ มาดูที่การปลดล็อก การปลดล็อกนะครับ mission แรกให้เอา Lemuen นะครับไป ลงจัดการศัตรูให้ได้ สามสิบ ตัว สะสมให้ได้ สามสิบ ตัวนะครับ ต่อมา mission ที่ สอง ให้ลงด่าน สิบสามขีดสิบสาม โดยที่เป็น Standard Environment นะครับ ระดับ Standard เท่านั้น มีเงื่อนไขว่าต้องใช้ Lemuen ในการจัดการศัตรูชื่อ Sarkas Bone Guard Player นะครับ สอง ตัว ซึ่งก็ในด่านก็มีทั้งหมด สอง ตัวเลยนะครับ ต้องจัดการทั้งคู่ ก็เดี๋ยว ตัดไปที่ด่าน สิบสาม สิบสาม ดูว่าลงยังไงนะครับ มาที่ด่าน สิบสาม สิบสาม นะครับก็ให้ดูหน้าตาศัตรูก่อน มันคือตัวนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิม โดยที่ทีมที่ใช้จะตามนี้เลยนะครับ ก็คือพยายามเล่นให้ง่ายๆ โดยการ จัดมาเพื่ออุด เลน สาม เลนไปเลยนะครับ ก็จะเข้าใจง่ายๆ ซึ่งที่จริงคุณจะใช้ตัวละครไหนก็ได้นะครับ
強襲オペレーターの基準は厳しいよ。
แต่ส่วนตัวผมใช้ตามนี้นะ
私の動きについてきて。
ที่เอาเบรสมาอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้กวาดศัตรูทั้งสามเลนในทีเดียวโดยที่วางตำแหน่งนี้หันลงนะครับ
この辺、温度が低すぎるかな。
เบสจะเป็นคนทำ damage หลักในการกวาดศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในสามเลนนี้ ต่อมาก็
加減はしますよ。どこに向かえばよろしいでしょう。こっち向け。
พี่เสือเรา เสือลงมาอุดเลนล่างนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ Lemuen ของเรานะครับ ตรงนี้
ああ、次は車椅子に飛行スラスターをつけてみようかしら。
และเมื่อ skill พร้อมกดใช้ได้เลยนะครับ เลนกลางก็เป็นเฟนเดอร์ฮิวเอามากันเหนียวนะ
援護する。狙撃、あなたの訃報を聞くのは誰なの
ก็คือ เอามาอุดเลนด้วยแล้วก็
考えたことある。
เอามาฮิวเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ
狙撃位置確保。
พอศัตรูตายให้กดหยุด skill นะ
具体的位置までは知ら。鮮血が武器を染め、
แล้วรอรอบถัดไปนะครับ
戦場を沸き立たせる。
อ่ะเมื่อ skill พร้อมกดใช้ได้เลยนะครับ
どうぞ。
มันจะพอดีกันนะ
排除、確認。
อ๋อลืมพูดนะครับ skill ที่ใช้คือ skill สองนะครับ ลืมบอกไปเลยนะ มึนๆอยู่ อ่ะแล้วก็พอ skill พร้อมเมื่อไหร่กดใช้อีกครั้งได้เลยนะครับ เพื่อเคลียร์ตัวถือโล่ทั้งหมดนี้นะ
どうぞ、排除、確認。私がついている。
อ่ะเป็นอันจบนะครับ
ドクター、
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
不用意に目立つことはやめましょう。
คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ